พี่คะหนูเป็นเด็กใหม่พี่ช่วยพาหนูเข้าไปดูในโรงเรียนหน่อยได้ไหมคะ
เด็กใหม่เหรอคะ
ค่ะ
งั้นโอเคค่ะ ไปกัน แล้วหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อปรุงค่ะ
โหชื่อน่ารักจังเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้ว อยู่มหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม เคยเดินดูตึกบ้างหรือเปล่าคะ
ยังไม่เคยค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่พาไปดูตึกเองโอเคไหม
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ตึกหกก่อนนะ
ค่ะ
ตึกหกเนี่ยก็ข้างล่างก็จะเป็นโรงอาหาร
ค่ะ
ส่วนชั้นบนก็จะเป็นห้องเรียนค่ะ
ค่ะ
ข้างหน้าทางเข้านี่ก็จะมีอ่างสำหรับล้างมือ
ค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมีทางเชื่อมใหม่ เดี๋ยวพี่จะลองพาเราอะขึ้นไป ถอดรองเท้าก่อนนะ ทางเชื่อมก็จะอยู่ทางซ้าย แล้วหนูเรียนห้องอะไรเหรอ
เรียนห้องเก้าค่ะ
อืม ห้องเก้า แล้วได้คิดหรือเปล่าว่า ถ้าจบมสามเนี่ยหนูจะไปต่อสายอะไร
ยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
อืมงั้นไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ เราก็มีเวลาเยอะไว้ศึกษา
ค่ะ
อืม แล้วหนูเรียนอยู่ตึกอะไรอะคะ
หนูเรียนอยู่ตึกสามค่ะ
อืม ตึกสาม
ค่ะ
เคยมาตึกนี้ไหมคะ
ยังไม่เคยมาค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะไป ตึกห้ากัน
ค่ะ
แล้ว เคยกินข้าวโรงอาหาร ไหม
เคยกินค่ะ
อืม มีร้านไหนชอบเป็นพิเศษไหมอะคะ
ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อืม เหมือนกันเลย แล้วเรียนหนักไหมคะ
ไม่ค่อยหนักมากค่ะ
อืม เรียนออนไลน์กับเรียน onsite ชอบแบบไหนมากกว่า
น่าจะเรียน onsite ค่ะเข้าเข้าใจกว่า
อืม พี่ก็ชอบเรียน onsite มากกว่า เพราะว่าได้เงินมาโรงเรียน <laughs> แล้วเวลาว่างเนี่ยหนูชอบทำอะไรคะ
เวลาว่างของเขาก็จะเป็น ตัดคลิปแล้วก็ เป็นอ่านหนังสือค่ะ
อืม แล้วเราได้เล่นเกมไหมครับ
เล่นค่ะ
ชอบเล่นเกมอะไรเป็นพิเศษไหม
อืมไม่มีค่ะ
อืม นี่แล้วเนี่ยก็คือตึกที่พี่อ่ะเรียนแต่ว่าพี่เรียนอยู่ชั้นห้า
โอ้
ซึ่งตอนขึ้นไปเรียนก็คือ ต้องใช้ลิฟต์อ่ะถ้าใช้บันไดก็ขาลากไม่ไหวอ่ะเหนื่อยมากแต่ตอนเนี้ยเหมือนจะได้แค่ชั้นสามแล้วก็ชั้นหก ก็เลยต้องไปขึ้นชั้นหกก่อนแล้วก็ลงมาชั้นห้า
ค่ะ
อืม แต่ว่ามันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือมีแอร์ <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางนี้กันดีกว่า
โอ้
เราไปตรงนู้น มันจะเป็นเกษตร
โอเคค่ะ
อืม แล้วตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่นะ
อายุจะสิบสี่แล้วค่ะ
จะสิบสี่แล้ว
ค่ะ
แล้วสูงเท่าไหร่เอ่ย
อันนี้ยังไม่ได้วัดเหมือนกันค่ะแต่จะร้อยห้าสิบแล้วค่ะ
<laughs> โอ้ยส่วนสูงน่ารักมาก แต่ว่า พี่มั่นใจว่า หนูอายุเท่าพี่หนูก็ต้องสูงแน่นอน เพราะตอนพี่อยู่มหนึ่งพี่ก็สูงเท่าหนูเลยอะ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสหรอกน่ารักดี
ค่ะ
อืม นี่คือสนามของโรงเรียนเรา
ค่ะ
คิ้วคิ้ว
คิ้วคิ้ว
นี่ใช่ไหมตึกที่หนูเรียน
ค่ะใช่ค่ะ
นี่คือตึกสามเป็นตึกสอนภาษาไทย ส่วนนู่นคือตึกสี่สำหรับสอนวิชาสังคมแล้วก็ประวัติศาสตร์
อ๋อค่ะ
ส่วนตรงนู้นก็คือเขาเรียกว่าโดมเขียว
อืม
แล้วหนูมีที่ไหนอยากไปอีกไหม
ไฟดงเขียวค่ะ
งั้นไปโดมเขียวกัน
ค่ะ
โห โดมเขียวใหญ่มาก โดมเขียวเนี่ย คนก็จะนิยมเล่นบาสเกตบอลกัน
ค่ะ
แล้วก็เล่นบอลด้วย อืม ตรงนู้นก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ว่าส่วนมากคนชอบมาเล่นบาสตรงนี้กัน
อืม ค่ะ
ฝั่งนู้นคนจะชอบเล่นบอล
ตรงนู้นเหรอ
ใช่
อ๋อค่ะ
แล้วก็สนามใหญ่ก็เล่นได้เหมือนกัน แต่คนเขาชอบเล่นสนาม เอ๊ะ ในโดมเล็กกัน
ค่ะ
อืม อืม แล้วนี่มีคนมาจีบบ้างไหม
ก็มีบ้างค่ะ
เฮ้ย แล้วได้รับรักใครบ้างหรือเปล่า
ไม่รับค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ เฮ้ย
อุ้ย
สแตนสีฟ้า
แสดงสีฟ้า
ส่วนตรงนู้นน่ะ พอเดินไปก็จะเป็นเกี่ยวกับวิชาศิลปะ แล้วก็ดนตรี
ค่ะ
แล้วหนูได้เรียนวิชาศิลปะบ้างไหม
ตึกนี้ยังไม่ได้เรียนเลยค่ะ
อืม แล้วหนูชอบศิลปะหรือเปล่า
ชอบค่ะ
อืม ส่วนพี่ชอบดูแต่ไม่ชอบทำ
อ้าวแต่ตอนแรกพี่บอกว่าพี่ไม่ชอบศิลปะไม่ค่อยเก่งแต่พี่เป็นนางแบบนะคะ
<laughs> งั้นพี่เกี่ยวกับถ่ายแบบเอาไว้
ค่ะ
ส่วนศิลปะที่ไม่ชอบก็คือการวาดรูประบายสีละกัน
ค่ะ
<laughs> อืม ตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับสอนศิลปะเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนตรงนู้นจะเป็นห้องเกี่ยวกับการเรียนวิชาการงาน
ค่ะ
ข้างบนนี้ก็ด้วยเช่นกัน
ค่ะ
พวกการงานแล้วก็วิชางานช่างอะไรประมาณนี้ครับ
พี่คะห้องนู้นคืออะไรเหรอคะ
ตรงนู้นเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นหอประชุมจงกลพรหมพิจิตรค่ะ
โอ้ อ๋อค่ะ
อืม เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกัน
ห้องไหน
เดี๋ยวดัก <laughs> หืม มีดอกไม้ด้วย โห
ว้าว
ถ่ายรูปเล่นกันไหม
ได้ค่ะ
พอดีเลย อืม
พี่คะหนูเหนื่อยแล้วอะค่ะพี่พาหนูไปส่งหน่อยได้ไหมคะ
เหนื่อยแล้วเหรอ โอเค
ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่พาไปส่ง
ค่ะ
ไปกันดีกว่า ไปส่งข้างหน้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ไปกัน หืม ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วอ่ะ
ที่ใดมีความน่ารัก
ที่นั่นมีคิ้วคิ้ว
คิ้วคิ้ว